สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักประจำเดือนกรกฎาคมปี 66 นะคะ เดินทางมาถึงคิวของชาวกรกฎกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบของไทยเลยนะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ ดวงในวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะ ถ้าคุณยังโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย จะมีดวงคนโสดแล้วก็ดวงคนรอรักเก่าแยกให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเปิดไพ่จาก Moonology ก่อนเป็น guideline เรื่องทั่วไปให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เสริมเข้ามาให้นะคะ ในดวงรายเดือนนะคะ Speak your world into being นะคะ Attend to the details แล้วก็ honor your feelings ในเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของหลายๆท่านนะคะที่มีราศีกรกฎ ยังไงก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีความโชคดีเข้ามาสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความรักที่ดีด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำนายกันเลยค่ะ จักรวาลบอกว่าอยากให้คุณ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ มากพอที่จะแสดงออกในสิ่งที่คุณคิดนะคะ Speak your world into being ก็หมายถึงว่าอะไรที่คุณเป็นอยู่ตัวตนของคุณทุกอย่างเนี่ยคุณสามารถแสดงออกให้บุคคลรอบข้างได้รับรู้ได้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของงานเหมือนกัน การทำงานก็ให้ใช้ความสามารถของเราให้เต็มที่นะคะ แล้วก็มีไอเดียอะไรก็สามารถจะ present ได้เลยนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยให้เป็นตัวของตัวเองนะคะ และทุกอย่างจะดี Attend to the details ก็หมายถึงการให้ใส่ใจรายละเอียดนะคะ มันจะยิ่งทำให้สิ่งที่คุณมีความสามารถอยู่แล้วเนี่ย มันเพิ่มทวีคูณเข้าไปอีกนะคะ ในการประสบความสำเร็จนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ถ้าเราแบบว่าใช้ความสามารถแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดด้วยนะคะ Honor your feelings แต่ก็อย่าลืมที่จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของเราด้วยเนาะ ที่มีต่อสิ่งต่างๆรอบๆตัวนะคะ จะตัดสินใจทำอะไรก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเรานะ ทุกอย่างจะดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำนายในส่วนของความรักโดยตรงนะ ไพ่ tarot นะคะ จะเปิดทั้งหมด 8 ตำแหน่งนะคะ พลังงาน น่าจะมี passion เยอะนะ วันนี้ไม่สับไพ่แล้วไพ่ก็คือบินทั่วไปหมดเลย น่าจะเป็นพลังบวกนะคะ มาใบแรกนี่พลังบวกเต็มๆเลยนะคะ ตัวตนคุณนะ ใบที่2 ตัวตนของคนรัก ใบที่3 สิ่งที่ต้องระวัง ใบที่4 พลังงานที่มีร่วมกันนะคะ ใบที่5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ใบที่6 มุมมองที่เขามองคุณ ใบที่7 นะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็บทสรุปค่ะ ท้ายสำรับมีราชินีถือถ้วยไพ่ดีนะคะ ก็หมายถึงความเข้าใจนะคะ การเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ความสัมพันธ์ที่ มีการลงทุนทางอารมณ์นะคะ ตัวคุณได้3ถ้วย มีข่าวดีเข้ามานะช่วงนี้นะคะ เตรียมตัวรับฟังได้เลย อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน เรื่องครอบครัว ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็คือได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ มีความสุขแฮปปี้ รอคอยอะไรที่แบบอยากให้แฟนทำให้อาจจะได้รับตรงนั้นเนาะ แฟนคุณก็ไพ่ดีค่ะ เด็กถือถ้วยก็หมายถึงคนที่รู้ใจตัวเองนะคะ อยู่ในจุดที่มีความสุข อาจจะได้รับ เรื่องราวข่าวดีโชคลาภอะไรต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาเป็นคนรักที่ดีนะคะ ถ้าเคยโกรธเคยงอนอะไรกันอยู่เนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายง้อนะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะเป็น10ดาบระมัดระวังปัญหาบางอย่างที่มันเคยแก้ไขไปแล้วจบไปแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะกลับเข้ามานะคะ อะไรที่มันเป็นอดีตอะที่มันเคยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาเนาะ พลังงานที่มีร่วมกันดีนะคะ Chariot ขึ้นมากลับหัวแล้ว แปลว่า ความแตกต่างระหว่างคุณสองคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันเห็นได้ชัดเลยยกตัวอย่างเช่น คบกับคนต่างชาติ หรือว่าระยะทางนะคะ ไกลกันนะ หรือว่าอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามอะที่เคยมีอะนะคะ มันสามารถที่จะแก้ไขได้ มีการปรับตัว มีการหาทางออกได้ ลดช่องว่างระหว่างกันและกันนะคะ ซึ่งเป็นความพยายามจากทั้งคุณแล้วก็แฟนคุณนะ เพราะว่าเป็นพลังงานที่มีร่วมกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณรู้มี9คาถา เขาอยากจะบอกว่าเขาได้คบหากับคุณเนี่ย เขาก็มีทั้งสุขและก็ทุกข์นะคะ แล้วก็เริ่มเรียนรู้นิสัยใจคอของคุณแล้ว ต่อจากนี้ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับ challenge อะไรก็ตามในความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะใช้ประสบการณ์นะคะ เก่าๆที่เคยมีร่วมกับคุณเนี่ย ฟันฝ่าอุปสรรคไป แล้วก็ทำความเข้าใจในตัวคุณได้นะคะ มุมมองที่เขามองคุณ The World ที่กลับหัว เขามองว่ายังไงคุณก็มีความรักให้กับเขาแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่มีทางที่จะจบลง เพราะว่าเขามั่นใจเชื่อมั่นในตัวคุณ ว่าคุณรักเขานะคะ แล้วก็อยากจะอยู่กับเขาตลอดไป โห ซึ้งมากนะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่ High Priestess อาจจะต้องระมัดระวังผู้หญิงนะคะ หรือว่าคนที่มีลักษณะคล้ายผู้หญิง ที่แบบเป็นคนคิดเยอะคิดมากดูยากนะคะ น้ำนิ่งไหลลึกอะไรแบบนี้ที่เข้ามา แล้วก็มันมาตรงกับ10ดาบตรงนี้ด้วย มีมองว่า เขาอาจจะเคยเป็นคนที่เป็นศัตรูกับเรามาก่อน หรือว่าเคยผิดใจกับเรามาก่อน แล้วก็วนกลับเข้ามาอีกนะ ตรงนี้ถ้าใครเคยมีปัญหามือที่3 บางทีต้องระวังว่าบุคคลนั้นนะอาจจะพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งคู่อีกนะคะ ตรงนี้ต้องแยกนะ ไม่ได้หมายถึงว่าตัวเราหรือว่าตัวแฟนเราต้องไปเล่นด้วยกับคนนั้น แต่หมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยเหมือนพยายามจะวนกลับเข้ามานะคะ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องชู้สาวเสมอไปนะ มันอาจจะเป็นคนที่แบบสร้างความเดือดร้อนบางอย่างให้กับเราอะนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของบทสรุป สามเหรียญกลับหัวอาจจะมีบางอย่างนะคะ ที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะระมัดระวังการเข้าใจผิดด้วย 6 ดาบ แต่ยังไงก็ตามยังไปต่อกันแน่นอนนะคะ ไม่ได้แบบมีทะเลาะกันถึงขั้นแบบต้องเลิกราแยกทางนะ แล้วก็อัศวินถือคทาตัวนี้ก็หมายถึงความก้าวหน้าที่เป็นบวกนะคะไพ่เก้าดาบตรงนี้มีบางเรื่องที่ไม่สบายใจนะ ซึ่งเมย์มองว่าน่าจะเป็นบุคคลคนนี้แหละที่อาจจะกลับเข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับคุณสองคนได้ แต่เท่าที่ดูเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่มันจะมาเอาชนะความสุขที่มันมีเยอะมากในเดือนนี้นะคะ ดูดวงไว้ล่วงหน้าก็ระมัดระวังนะคะ คอยระวังว่ามันจะมี เรื่องราวในอดีตคนในอดีตเข้ามาหรือเปล่านะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปจับผิดนะ เดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันต่อเลยค่ะ ไพ่ Oracle นะคะ Finance and Career Make the effort แล้วก็ Codependency ช่วงนี้เรื่องการงานการเงินก็เด่นนะคะ อาจจะต้องโฟกัสที่งานที่เงินด้วยนะ นอกจากของเรื่องของความรักแล้วนะคะ Make the effort คุณสองคนอย่างที่เมย์บอกว่ามี Chariot ขึ้นมากับหัว ที่ว่าจะมีต่างฝ่ายต่างปรับตัวเข้าหากันนะคะ ก็คือการเสียสละนะ จะเกิดขึ้นทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายเขานะคะ Codependency ตรงนี้หมายถึงว่าขาดกันและกันไปไม่ได้นะคะ ตีความในแง่ดี Codependency เนี่ยก็คือคนที่ไม่สามารถอยู่โดยปราศจากกันและกันได้นั่นแหละ คือคู่ที่เกิดมาคู่กันนะคะ คู่แท้นะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะคะ ที่ไพ่คำแนะนำจากAngel Answer นะคะ Helpful people within the next few months นะ แล้วก็ communicate clearly อาจจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะช่วยในด้านการงานการเงินหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เนาะ อาจจะเป็นคนกลางนะที่เข้ามาพูดคุยให้คุณได้ปรับความเข้าใจกันก็ได้นะคะ ในบางคู่ มี within the next few months ด้วยภายใน 3 เดือนข้างหน้าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสุขภาพหรือว่าความรัก communicate clearly การพูดคุยกันเปิดอกคุยกันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เอาคำแนะนำไปใช้นะ วันนี้ขอบคุณชาวกรกฎแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เมเม่มาแนะนำหินเบริลนะคะ เป็นหินมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆด้วย หินชนิดนี้นะคะ ช่วยส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ค่ะ ทำให้คุณมีบุคลิกที่น่ารักสดใสนะคะ แล้วก็คิดบวก ทำให้เกิดความสามัคคีกันนะคะ ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็หินชนิดนี้ยังช่วยให้คุณมีสติ มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้เป็นคนที่ทำงานเก่งขึ้นนะคะ โกเมนเส้นนี้นะคะ เกรดพรีเมียมค่ะ สีแดงนะคะ เข้มๆ เวลาโดนแสงเนี่ยจะเห็นว่าโปร่งแสงนะคะ เม็ดใสเกรดดีมาก เป็นหินช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภนะคะ การงานการเงิน ค้าขาย การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใส่ได้ทุกราศีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มี Rose Quartz เข้ามาใหม่นะคะ มีทั้งหมด 3 เส้น 3 ขนาดนะคะ Rose Quartz เนี่ยก็เป็นหินเมตตามหานิยม แล้วก็หินที่ส่งเสริมความรักความสัมพันธ์นะคะทำให้เรามีความอ่อนโยนนะคะ ดึงเอาบุคลิกด้านความอ่อนโยนเนี่ยของเรานะคะ ออกมาเนาะ ก็จะมีขนาดนะคะ 7.5 มิลนะคะ 9.5 มิล แล้วก็มี 14 มิลนะคะ อันนี้ก็จะใหญ่นิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบความโดดเด่น ถ้าชอบเส้นเล็กๆ ใส่หลายๆเส้นนะคะ ก็จะแนะนำเป็นเส้นนี้ ส่วนเส้นกลางเนี่ยใส่เส้นเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเป็น Rose Quartz มาดากัสการ์แท้นะคะ ไม่ผสมสีแน่นอนนะคะ หินสวยนะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย ยังไงติดต่อ แอดไลน์ได้ที่ chayo_stone ได้เลยนะคะ เป็นหินหายากนะคะ เส้นนี้เป็นอเวนชูรีนสีส้มนะคะ เกรดดีมาก ร้อยเข้ากับจี้นะคะ ที่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เป็นหินอาเกตสีส้ม ช่วยเรื่องสุขภาพทั้งกายใจค่ะ
สนใจสั่งซื้อหินมงคล แอดไลน์ได้ที่ chayo_stone นึกถึงหิน นึกถึงเรานะคะ